เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าต้นสาบเสือเนี่ยจะสามารถใช้ป้องกันยุงได้หรือเปล่านะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ เราจะเด็ดส่วนที่เป็น ใบนะครับที่ ไม่แก่มากไม่อ่อนมากนะครับ ก็เก็บประมาณนี้นะครับ แถวนี้มีหลายต้นเลยนะครับเราก็จะเก็บ ประมาณนี้ นะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ ใบของ ต้นหญ้าสาบเสือนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทดสอบกันดูว่าจะใช้ป้องกันยุงได้หรือเปล่านะครับ ครับเราก็จะเอาใบ ของต้นหญ้าสาบเสือนะครับมาขยี้นะครับ ให้ ตัวของน้ำ ที่อยู่ใน ใบของหญ้าสาบเสือออกมานะครับ เราก็จะเอามา ทดสอบนะครับ ทา บริเวณ ข้อเท้านะผมจะลองทดสอบที่ข้อเท้าข้างซ้ายนะครับว่า หลังจากที่เอาใบหญ้าสาบเสือทาแล้ว ระหว่างข้อเท้าข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ จะ มีผลแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่าจะได้เห็นนะครับ จะเอา จะได้เห็นความแตกต่าง ระหว่างสองข้างนะครับ ขอปัดนิดนึง อ่า โอเคนะครับ ผมจะทา ข้างซ้ายนะครับเอา หญ้าสาบเสือทา บริเวณ ข้อเท้าข้างซ้ายนะครับ ดูซิว่า ผลจะเป็นยังไงระหว่างสองข้างนะครับ ขออนุญาตทาทาทา จะได้ผลหรือเปล่านะครับ ว้าว โอเคนะครับ เราก็จะมาทดสอบกันนะครับระหว่าง เท้าข้างขวากับข้าง ซ้ายของผมนะครับที่ทา หญ้าสาบเสือ ยุงจะมาเกาะบริเวณ ถุงเท้านะครับข้างขวา ข้างซ้าย ข้างซ้ายเกาะแล้วก็บินออกไปนะครับเมื่อกี้ อ่าเห็นความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตซูมใกล้ๆนะครับ อันนี้ข้างขวานะครับ ที่เรา ที่ไม่ได้ทา ใบหญ้าสาบเสือ นี่ข้างซ้ายนะครับ อาจะสังเกตว่า ข้างขวานะครับ ยุงจะมาเกาะเยอะมากนะครับ บางตัวก็เริ่ม ดูดเลือดแล้วผมขอไล่ก่อนนะครับ จะได้ทดสอบทั้งสองข้างไล่แบบนี้ก่อนนะครับ ทดสอบ ดูซิว่า ยุงจะเลือกมาเกาะ ข้างไหน ระหว่างข้างซ้ายทาใบหญ้าสาบเสือนะครับ ข้างขวาไม่ได้ทาใบหญ้าสาบเสือ จะสังเกตว่า มียุงนะครับ เป็นยุงลายเริ่มมาเกาะ ที่ ที่ข้อเท้าข้างขวาเยอะมากขึ้นนะครับ ข้างขวามาเกาะนะครับ เวลาเท่าๆกัน ข้างซ้ายยังไม่มีมาเกาะนะครับ ผมขอไล่ก่อนนะครับ ไล่ไปข้างซ้ายปล่อยให้เกาะไป ข้างซ้ายก็มีมาเกาะบริเวณถุงเท้านะครับ แต่ถุงเท้าไม่ได้ ไม่ได้ ทาใบหญ้าสาบเสือนะครับ แต่ก็มีเศษของใบหญ้าสาบเสือที่ขยี้เมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ ย้ายมาข้างขวา มีมาเกาะอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ขออนุญาตไล่ปั๊บ มาอีกแล้วนะครับ ขอไล่ก่อน ตั้งแต่ทดสอบมานะครับ ข้างขวามาเกาะหลายตัวแล้วนะครับ แล้วก็ข้างซ้าย ที่ทาใบหญ้าสาบเสือไปนะครับ ยัง ไม่มีมาเกาะเลยนะครับ แสดงว่าใบหญ้าสาบเสือนั้นนะครับ ก็สามารถใช้ทาคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเดินป่า หรือว่าครับก็สามารถใช้วิธีนี้เอาตัวรอดไม่ให้ยุงกัดได้นะครับ